ลายเส้นของหมูของเนื้อแล้วอันนี้ลายเส้นไปทางไหน
จะได้ไม่เหนียว ไม่บอก
ให้สิบบาทเขาบอกว่ากลัวบาท
ตลกจังเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันยองฮาเซโย
ค่ะ วันนี้ยังโอ Channel นะคะ ก็จะมาในคลิปของป้าแฝดสองคนหรือว่าเป็นป้ากล้วยป้าก้อยที่กำลังจะเป็นอาจุมม่าอาจุมม่า
ใช่ เดี๋ยวเราจะทำอาหารเกาหลีกันใช่ไหม
ใช่ วันนี้ภารกิจคือการทำอาหารเกาหลีเราก็จะเป็นเกาหลีตั้งแต่เริ่มแรกเลยนี่วันนี้เราก็ใส่เสื้อมาเป็นไอดอลของเราท็อป
ใช่ค่ะ ตาโตไปหน่อยนะ
ท็อปท็อปบิ๊กแบง ขอบอกว่าอันนี้ original ซื้อจากเกาหลีจริงๆนี่
เวอร์เวอร์
แล้วนี่ล่ะ
นี่อันนี้อันนี้คืออะไร
อ่ะอันนี้ของ อยู่
เอฟ ซี
เอฟ ซี อย่ามาเรียกว่าป้านะ เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
ก็นี่แหละก็เป็นอาจุมา เอฟ ซีนี่แหละ
แต่ยุคยุคโควิดนะคะ ก็ต้องฉีดแอลกอฮอล์กันมองเห็นไหมอ่ะท็อปดมหน่อย
เอาอีบ้า
เราจะไปข้างนอกนะ เราต้องฉีด
อ๋อเหรอ
เออนี่กันด้วย
โอเค ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อเอ่อกับข้าวเพื่อจะเอามาทำกันวันนี้
ทำเยอะไหมวันนี้
ที่ list เอาไว้เยอะมาก
ประมาณ
แต่จะทำหรือเปล่าทำได้หมดหรือเปล่า ค่อยว่ากันแล้วที่สำคัญคือ
ไม่รู้ กินได้หรือเปล่า
แบ่งไปเลยคนละเมนูเลยเลย
ไม่ไม่ แบ่งไม่ได้ เดี๋ยวกินไม่ได้ ไปค่ะ ไปเราจะไปซื้อของกันไปค่ะ
ไปค่ะ
มาฉีดสเปรย์นะมาฉีดสเปรย์หน่อยนะ
ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ก็ฉีดทำความสะอาดนิดนึงนะปรากฏว่าสเปรย์ปลูไปที่อื่นหมดเลยไปไปกิมจิ
กิมจิที่เราหั่นไปแล้วนะครับ ประมาณสามขีด
ต้องหั่นกิมจิ กิมจิ กิมจิอยู่ไหนอะอ๋อ กิมจิไม่ต้องหั่น เพราะว่าเราซื้อกิมจิแบบ แบบสำเร็จมา ใหม่เอี่ยมไม่ได้เปิด กิมจิมันก็แตกต่างกันเนาะ ดูในซีรีส์อ่ะ บางอันก็ทำจากอื่นๆบ้างผักอื่นๆ นี่ นี่เรามีกิมจิแล้ว
เมนูอะไรคะอันนี้
อันนี้เหรอคะชีส corn dog นะคะอันนี้แป้งนะคะ
สี่ช้อน ช้อนแกง
ใช้ได้แล้วเพราะมีความเหนียวอย่างนี้
หมูเราต้องหั่นหมูด้วย เขาบอกว่าบ้านนี้มีคม ตรงมันเนี่ยพวกเกาหลีเขากิน เพราะเนื่องจากว่าเขาเป็นเมืองหนาวใช่ไหมถ้าสมมุติเราเลาะมันออกหมดเนี่ย เราจะเหลือหมูอยู่แค่นี้เอาไหม เขาบอกว่าสมัยก่อนนะแม่สอนว่าเวลาหั่นหั่นหมูหั่นเนื้อเนี่ยให้หั่นตามลายเส้นของหมูของเนื้อแล้วอันนี้ลายเส้นไปทางไหนจะได้ไม่เหนียว
ไม่บอก
นี่คือลายเส้นนี่มันเป็นเส้นลายไปทางเดียวกันให้ใส่ไปให้หั่นไปทางเส้นอย่างนี้
ก่อนเราทำชีสเราก็ต้องชิมไส้กรอกก่อน
อ้าวไอ้มี่
อ่ะก่อนคุณทำซุปกิมจิก็ต้องชิมหมูก่อน
อ้าวใครเอาถุงฉันไปไหนเนี่ย
ตาตาใส่แว่นอยู่ใส่แว่นอยู่อยู่ตรงนี้เลยเขาบอกให้ใส่เกลือครึ่งช้อนชาเมื่อกี้
ใส่ไปแล้วสองช้อน
ใส่ไปสองช้อนชา
โอเคแยกทำเลยแยกทำ
เพราะว่า เพราะว่าเมื่อกี้ฉันไม่ได้ใส่แว่นส่วนผสมถ้าอยากรู้
ดูใน YouTube ดูใน YouTube ให้สิบบาทเขาบอกว่ากลัวบาทหมด
ตลกจังเลย
ชูหมดหรอ
ไส้ไส้เป็นไส้ทูน่าแล้วก็ไข่กุ้งเหรอ
ผัดกับน้ำมันงาใส่กระเทียมใส่หอม
จะได้ผัดหรือยังวัน วันนี้ไม่ได้ผัดสักที
เปิดแก๊สแบบนี้ไม่เป็นที่บ้านใช้เตาไฟฟ้าเราจะตั้งต้นใหม่
อันนี้หม้อนี้มันค้างร้อนไม่ได้มันแตก
เอา
ก็ให้ใส่แป้งอเนกประสงค์นิดนึงเดี๋ยวเวลาชุบไปในแป้งอ่ะมันจะได้ติดก็เลยต้อง
อ้าวฉันมีเห็ดเข็มทองอีกฉันยังไม่ได้ทำเขาเขาบอกว่าให้ผัดไปเรื่อยๆจนหมูอ่ะออกเป็นสีเกรียมๆนิดๆเขินจังเลยอ่ะไม่เคยทำเนี่ยแบบนี้แล้วมีคนมาคอยดูอย่างเงี้ยเพราะจริงๆคือเป็นครัวแล้วแต่ก้อยแล้วแต่ก้อยไม่เคยทำอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวตอนนี้เราก็จะกลายเป็นหมูสามชั้นผัดกระเทียมพริกไทยทอดกระเทียมแล้วเขาก็ให้ใส่หอมผัดหอมมาใส่โคชูจังนะ
เราว่าจะสำเร็จไหมได
ขอโทษแล้วซุปนี้นะเขาบอกว่า
้ ว่า
ระหว่างตั้งเนี่ยต้องเคี่ยวยี่สิบนาทีด้วยแหละ
เหรอ
อืมหมูมันแห้งเขาก็บอกว่าให้เติมน้ำได้หน่อยนึง
พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ใส่กิมจิลงไปเลยค่ะ
ยังไม่เข้ากันรอแป๊บหนึ่ง
แล้วก็ผัดให้หอม
อุ๊ยหอมแล้วก็ให้ใส่กิมจิค่ะ อยากได้กิมจิเยอะหรือกิมจิน้อย ก็ตามความต้องการของเราเอง
พอผัดมาได้สักพักนะคะ ทุกอย่างก็ร้อนแล้วก็หอมดี เราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ
เอาสรุป
บอกเลยค่ะ ระหว่างที่เคี่ยวเนี่ยไม่ปิดฝาด้วยนะคะ
ไม่แยกกันทำแล้วเหรอ
ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวน้ำจะ
ถ้าทางจะไม่ทันเกลือ
เกลือ
ค่ะ สาเหตุที่ไม่ปรุงตั้งแต่แรกนะคะ
แค่นั้นพอเหรอเนี่ย
เพราะว่าความหวานจากผักแล้วก็ความเค็ม
เดี๋ยวมันจะเยอะไปเปล่าเดี๋ยวใส่คนออีกนะ
ว่า ซีอิ๊วด้วย อ่าอ่าอ่า
ซีอิ๊วด้วยน้ำตาล
มันเค็มโคจูจังอยู่แล้ว
พอใส่น้ำแล้วใส่ซุปคนอแล้วเคี่ยวได้ที่แล้วถึงใส่ใส่ผักอื่นๆ โอเค
กั้นเอาไว้ให้นี่ไว้ใช่ไหมแล้วก็เอาแป้งลูบหน่อยๆใช่ไหมชุบออกมามันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เหมือนไหมเหมือนไหม
เออ
เสร็จแล้วก็ มาชุบอันนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ นี่น่าจะสวย นี่ทำไมมีงวงด้วยไม่รู้อะ แป้งแป้งแป้งที่มันติดลงไป พยายามทำให้เป็นเต๋าที่สุดแต่ไม่ใช่เต๋าสมชาย นึกออกป่ะ ใช่หรือ ขึ้นมา นะ เอา แล้วก็ขยำ หน้าตาได้นะ แต่รสชาติเดี๋ยวว่ากัน ใช่ มายองเนส น่าจะคู่กับมายองเนส เติมไข่กุ้งนิดนึง กินเผ็ดกัน ข้าวของ ก้อยช่วยหน่อยดิ
ก็คือเริ่มแรกของการทำเครื่องจาจังก็คือเขาให้ผัดทุกอย่างก่อน เราไม่ได้ใส่หมูเพราะว่า เนื้อสัตว์เรามีเยอะแล้ว แต่ก็จะใส่น้ำมันงาหน่อยนึง ไม่ใช่ค่ะมันเป็นซอสถั่วเหลือง ยังไม่ได้ใส่
อยู่นี่
เกือบแล้ว
ใส่อะไรเข้าไปอ่ะ
ยังยังไม่ทันใส่
เกือบแล้ว
นี่เราก็ใส่น้ำเคี่ยวได้แล้วนะคะ สักระยะสักแป๊บหนึ่งที เคี่ยวมันนิดนึง เนื่องจากมันเป็นจาจังสำเร็จรูปซองสำเร็จมันก็จะมีตัวผักมาให้ ก็ใส่ไปด้วยกันเลยเนาะ กิน กิน
ดีดทำไม
ก็ให้ผงมันไปอยู่รวมกันจะได้ไม่มาติดค้างอยู่ตรงปากปากแล้วก็เวลาเทลงไปมันก็จะได้ลงไปได้เยอะๆ พอเวลาที่มันเป็นซองอย่างเงี้ยนะมันมันไม่เหมือนกับจาจังในในในที่เขาเป็นแบบแฉะๆเนาะ จริงๆแล้วจะบอกว่าจาจังอ่ะกินที่ไหนก็สู้กินที่เกาหลีไม่ได้
ค่ะ
หน้าตาเหมือนมาม่าผัดมาก
แค่จาจังหรือเปล่า
ชายม็อกเก็ตซามิดะ
ชายมอกเก็ตสมิดะ
<laughs> เสร็จแล้วค่ะอาหารของป้ากล้วยป้าก้อยนะคะ สรุปแล้วก็คือป้ากล้วยทำตัวนี้
อันนี้หนึ่งอย่าง อันนี้สองอย่างทำสองอย่างค่ะ
อ่า แล้วก็อันนี้นี้นี่คือของป้ากล้วยนะคะ
อ่า
ของป้าก้อยอะคะก็เป็นนี่เชิดหน้าชูตามากคือซุป เต้าหู้ ใช้เวลาเท่ากับ
หนึ่งชั่วโมง
ที่ป้ากล้วยทำทั้งหมดนี่ แล้วก็มีจาจังจาจังแบบสำเร็จแบบห่อเนาะทีนี้เราก็จะมาชิมกันเริ่มจากเราจะชิมอะไรกันก่อนดีนะ อันนี้มาจากเรื่อง Start-up
แต่ว่าจะไม่เหมือนทีเดียวเพราะว่า
เพราะว่า
เราไม่ได้มีกระทะทอดอย่างเขา เราไม่ได้เปิดร้านอย่างเขา ใช่ อืมอืม
นี่เจอไส้กรอกยังเนี่ยอ๋อเจอแล้ว
เจอแล้ว แป้งดีไม่เค็มอย่างที่คิดตอนแรกกลัวจะเค็มเพราะว่าใส่เกลือไปเยอะ
ใช้ได้ทีเดียว
อืม
เออมันก็ไม่ยากเนาะแป้งนี่ก็ดีมากเลยเนาะอืมมันกรอบอ่ะ
อืม อร่อย
เพราะอย่างในเรื่องในเรื่องนะอาจุมม่าเขาจะต้องนั่งโอ้
ใช่เราคิดว่าน่ะ
ยมันเป็นโอ้ยสูตรอ่ะทีนี้เรามาชิมต่อค่ะ ซุป
อร่อย
ลุ้นอะ <laughs> มากินซุปมาชิมซุปกันนะคะขอชิมน้ำซุปก่อนนะป้าก้อยทำนะ
อร่อยนะ เป็นแบบว่ารสชาติเป็นเกาหลีที่เคยไปกินกันเนาะ
อืม
ไม่ได้
อืมจะได้อะถ้ารู้ว่าทำได้ขนาดนี้นะ
ทำไม
จะใส่เส้นไปด้วย
อันต่อไปคนละก้อนชูหมอกบัก
อืม
ชูหมอกบัก
มันมีมัน มันมีเป็นไส้ไหม
มี
เหรอ
นึกถึงมันแบบสมัยเป็นนักเรียนนะข้าวก้อนเนี้ยไปกินที่โรงเรียน
มันข้าวเหนียวปั้น
เหมือนเรียนเรียนที่เกาหลีเลย
ลองดู อืม อืม
ไม่ใช่
มันข้าวทูน่า
อร่อยใช่ใช่ทูน่าคล้ายๆข้าวข้าวปั้นน่ะเนาะแต่ว่ามันเป็นก้อน
เออจริงๆแล้วแสดงว่าอาหารเกาหลีทำไม่ยากเนาะ ทำได้เปิด YouTube YouTube ชั่วโมง จาจังทุกประเทศนะไม่ว่าจะเป็นเกาหลีหรือญี่ปุ่นเขาเรียกราบะหมี่ผัดของญี่ปุ่นก็จะเป็นราเมงอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากญี่ปุ่นจะเป็นน้ำของไทยก็จะมี อย่างนี้เหรอ
นั่นแหละ โอ้ยน่ากินมากเลยอันนี้ กินผมคุยด้วย
สำเร็จไปแล้วกับภารกิจ อาจุม่าเกาหลี
ตามรอยซีรีส์ตามรอยซีรีส์
ตามรอยซีรีส์ก็ไปดูกันว่าตามรอยซีรีส์อะไรบ้าง เพราะว่าเท่าที่จำได้ก็คือ Start-up นะ แล้วก็จาจังเนี่ยมันก็จะมีทุกเรื่อง
I'm not robot
I'm not robot ก็คือไอตัวข้าวข้าวก้อนอันซุปกิมจิเต้าหู้เนี่ยอิแตวอนแล้วก็จาจังเนี่ยมันก็จะอยู่ในซีรีส์เกาหลีหลาย
ข้าวก้อน
ๆ เรื่องอะจริงๆหลายๆหลายๆเรื่อง
ก็เป็นอาหารประจำของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะที่เราเห็นเลย
ตอนแรกก็นึกว่าอุ้ยมันจะคงทำยากพอมาทำเองก็โอเคเปิด YouTube เราก็ทำตามคนอื่นก็สำเร็จค่ะ
ไม่ยาก <laughs> ไม่ยาก ใช่
เรียกว่าวันนี้ก็ต้องขอบคุณป้ากล้วยนะ
ค่ะ
วันนี้เป็นคลิปพิเศษเป็นคลิปแฝดของป้าก้อยกับป้ากล้วยมาทำกันสำหรับวันนี้นะคะ
มาทำอาหาร
ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเราให้ด้วยยังโอ Channel กับคลิปป้ากล้วยป้าก้อยนะคะ งวดนี้
ตามรอยซีรีส์เกาหล
เย้
ี
บ๊ายบาย